แน่ดูนะเจ้าคอยว้ายฉันล่วงแล้ว โอ้ตอนนี้ฉันมาแล้วฉันขึ้นมาแล้วเจ้าคอยแกขึ้นดีๆนะอย่าให้ฉันล้มนะโอ้ย โอ้ยฉันเสียวมากเลยฉันเสียวมากดูหน้าฉันเสียวโอ้ยฉันเสียวโอ้ยอย่าอย่าเจ้าคอยเจ้าคอย ขึ้นดีๆนะเดี๋ยวฉันจะล้มแล้ว โอ้เจ้าหอยนี่โอ้ยฉันจะล่วงอีกแล้วถ้าล่วงฉันจะตีก้นแกให้ตายไปเลยอ้าว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกำลังหมุนอยู่นี่ ฉันกำลังจะขึ้นแล้ว รับรองได้ ฉันขึ้นดีๆนะถ้าขึ้นไม่ดีฉันจะตีก้นก็ แล้วก็ขึ้นมาแจ้โอ้โหไม่ถอยหลังสักทีแล้วเจ้าคอยฉันเสียว ถอยหลังได้เจ้าคอยเดี๋ยวฉันจะตายนะเดี๋ยวฉันจะตีก้นแก ดูหน้าฉันที่ฉันเสียวมากชูหน้าวู้เลยเอาดอ อ้าวเรียบร้อยถึงสักทีเจ้าคอยนี่แม่เจ้าคอยนี่ โอ้ตอนนี้แกจะพาฉันไปไหนเจ้าคอยจะพาฉันขึ้นใช่ไหม อย่าให้ฉันล้มนะถ้าฉันล้มเนี่ยฉันตีก้นแก
Wow.
โอ้ยฉันล่วงแล้วแกนี่ฉันจะตีก้นแกแกโดนแน่ เจ้าคอยฉันกลับขึ้นมาแล้วแกจะทำฉันล่วงอีกนะ ฉันก็ด้วยฉันก็ด้วยฉันคือรถถังอย่าให้ฉันล่วงเหมือนกันนะถ้าฉันล่วงเขาจะไปตีหัวแก ได้เลยเดี๋ยวฉันจะลงนะนะนะโอ้ยฉันจะล้มแล้วเนี่ยโอ้ยแกไปเลย ต่อไปนะ แกหมุนมานะฮะ แกขึ้นไปใหม่อย่าให้ฉันล่วงจะบอกให้ แต่ฉันล่วงแล้วฉันจะตีก้นแก ตอนนี้เจ้าคอยแกทำฉันลงนะ โอ้ยอย่าให้ฉันล่วงนะถ้าฉันล่วงขึ้นมาฉันจะเอาเรื่องแกนะ เจ้าคอยแน่ดูนะเจ้าคอยว้ายฉันล่วงแล้วคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงเจ้าคอยโอ้เดี๋ยวรอกัน